คิว ทู Lobby อ่ะ เออแล้วก็มาเลื่อนอันที่สามอ่ะ คิว ทู Lobby อ่ะแล้วมันจะเป็นห้อง อ่า ใช่แล้วก็ข้างบนก็ Southeast Asia Server เลือก แล้วก็มันจะมี ห้องที่เขาคีย์ไว้อะ มาห้องไทยนะไทยจีนอย่าเข้าอ่ะ เออเข้ามาเลย อุ้ยโอ้โห
วันนี้เราอยู่ในเกม Dead Frontier 2 นะครับ แต่น่าเสียดายที่ผมอัดไว้แล้วเสียงมันไม่เข้าไปในเกม
มันมันคงอ่านไม่รู้เรื่องหรอกจีน
ก็เลยมีแต่เสียงเพื่อนผมก็ฟังเสียงเพื่อนผมไปก่อนแล้วกันนะ
เออไปกดออกเมื่อกี้ เออมันก็จะแบบว่าเป็นมืดๆอย่างเงี้ยแหละ เราหาเก็บเอา ต้อง up skill อะ เรา ใช่มันมีต้องต้องดูใน YouTube หรืออะไรเงี้ยเห็นแล้ววะ เออเราเรา เออเราเล่นเลเวลแปด <laughs> มันมันหาชุดหาอะไรใส่ก็จะเล่นมันมีหลายสายให้เล่นอ่ะ หรือจะเล่นผสมก็ได้ ใช่ก็มันต้องไปดูใน YouTube อะไรเงี้ยเราก็เพิ่งหัดเล่นเนี่ยนะ คนที่ทำงานเขาชวนเล่นเราก็เล่น นี่ก็ ประมาณว่าหาของ ยิงผีเก็บของล่าบอสอะไรเงี้ยแหละ อืม เออเออเล่นเล่นก็ มันมันก็น่ากลัวดี อันนี้ก็เนี่ยก็ออกไปข้างนอก อย่าพึ่ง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  ก็ เดี๋ยวเราเอาปืนให้ ทำให้น่ากลัวไง มันมีปืนอ่าเดี๋ยวเราให้ปืน อ่าแป๊บหนึ่งนะ มันสามารถเดลของกันได้นะ จะซื้อขายหรือจะไอ้นี่ก็ได้ นั่งกระโดดไม่ได้ มันไม่รู้เหมือนกันเรายังไม่เจาะลึกถึงขนาดนั้นอะเราเล่น อยู่เนี่ยแหละวนตีฟาร์มตีฟาร์มอย่างเงี้ย อ่ะ ก็ กด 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 exit แล้วก็ไปตรงเชงอันที่สี่อ่ะ เอ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่เรากดผิดไม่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  ไม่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 เรากดผิดเรากดผิดเราจำไม่ได้ละ โอ้กดแท็บ กดแท็บอ่าใช่นั่นแหละกดแท็บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้เผลอไปกด กด กดออก กด เพิ่งเล่นไม่กี่วันเนี่ย กด กดแท็บแล้วก็อันที่สามไอ้ private อะไรเนี่ยแล้วก็กดอัน incoming แล้วมันจะมีของที่ส่งให้ไปอ่ะ ไม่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 กดแท็บนะกดแท็บแล้วข้างบนมันจะมีไอ้ private เหรอ private train อ่าแล้วกดเข้าไปแล้วกดใช่ นั่นอะเราเราเดลของไปให้นั่นอะ จะมีปืน จะมีปืน อ่าฮะสองอันอะ กด มันจะอยู่ใน ของอะ ฮะ กดยิงเวลายิงต้องกดคลิกขวา ตลอดของ หยิบของเหรอ หยิบไม่ได้เหรอ กด อะไรวะถ้าจำไม่ได้วะ ก็ก็กดคลิกอะ กดคลิกเข้าไปมันก็หยุดอยู่ใน ใน item เราอะ ใช่ เรา ส่งไปแบบว่าศูนย์บาทไงครับจริงๆมันซื้อขายอะไรเงี้ย อ่า หยิบของเหรอกด E ค้าง อ่า S Q อ่า S Q นี่ก็คือแบบ อันเริ่มต้นเริ่มต้นเราเราเราอัพไอ้สปินสปินเตอร์อะไรเนี่ย กดวิ่งอ่ะกดวิ่ง กดชิปแล้วมันจะวิ่ง อ่าถ้ากดอัพปุ๊บมันจะวิ่งได้ กดชิปต้องกดชิปมันถึงจะวิ่ง นะมันจะวิ่งอ่า เออ ก็กด ก็กด ต้องกดคลิกคลิกเวลาจะยิงมันต้องกดคลิกขวาก่อนเพื่อเล็งเล็งแล้วยิง ใช่ ก็ ก็เป็นปืนอะที่ให้ไปอะ กด กดตัว I หรือแท็บก็ได้ แล้วเลื่อนไปข้างบนไอ้มันเป็นจะช่องอะไรเนี่ย inventory inventory อะไรเนี่ยแล้วมันจะเขียนว่าพวกที่เราใส่อยู่ตอนเนี้ย คืออะไร แถบสีขาวๆแถบสีขาวๆขาวๆเหรอ เป็น เป็นอะไรขาวๆเอ่ยเราจำไม่ได้เหมือนกัน ใช่ใช่กระบอกสั้น มัน มันคือไอไอกระบอก ใช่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  อืม คือ อ่าอ่าแล้วแล้วก็ มัน เราเราสามารถใส่ใส่อาวุธได้สองอันนะ เวลาเปลี่ยนอะ อ่าอ่าไม้แล้วก็สโคป อืม ไม้มันมีติดตัวอยู่แล้ว ไม่ไม่เป็นไร โอเค เออให้ปืนอย่างเดียว มันจะมีปืนอีกอันหนึ่งคือ game นี้คือมันจะมีปืนปืน ปืนเป็นแรอะ สีขาวดอกสุดอันต่ำสุดสีน้ำเงินสีทองสีม่วงสีม่วงคือดีสุดมันจะมี แร option ของมันอยู่ เออมันจะบอก option อะไรเนี้ย เวลาจะยิงก็ต้องกดคลิกขวาก่อนแล้วค่อยยิงได้ อ่าฮะ ไปเราลองไปข้างนอกกันดีกว่า ออกมาข้างนอกอะ เห็นประตูว่า X X อ่า อืม มันจะ นี่ อันนี้คือรถของเราต้องไปหาน้ำมันหาอะไรมาใส่ แล้วมาถึงใจนี่ อ่ะก็ลองยิง ลองยิงดู อ่า ไม่ตาย เย็นในการยิงอ่ะ มีมีมีแต่แต่คือ ของที่เก็บ มันจะเป็นลักษณะ ขอบเหลืองๆอ่า ตายแล้วเนี่ย ของมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ เนี่ย มันจะเป็นเหลืองๆเนี้ย เห็นไหม แล้วกด E ค้างอ่า ใช่ กด E ค้าง อืม กดมันมันเก็บใครเก็บมันมันไม่เกี่ยวกันเออ ก็กด I แล้วก็ มันจะมี ช่องก็เต็มเหรอ ก็ต้องกดค้างนะ กด E ค้างนะกดค้างให้มันโหลดเต็มอ่ะ กด E ค้าง จนกว่า มันจะโหลดโหลดได้ของอ่ะ